ลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ ร้าน CookielLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสะดวกไม่สะดุดต้อง CookielLand Shop และยังมีบริการเติมเกมอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Cookie Run ROV Free Fire และเกมอื่นๆ ในราคาแสนถูก
กราบสวีดัสสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง JLB ในการตามล่าอัศวินรอบที่ 3 นะครับ รอบนี้ผมก็เจอมันนะ ตั้งแต่ไม้6แต่ผมยังไม่เลือกนะ ผมต้องการ buff นะ ช่วงนี้ผมขาดแคลน buff นะ โอ้ยแต่ buff ก็ไม่ค่อยดีเลยอะ อันนี้คือ EP นี้เราหามันเจอแล้วแต่ผมไม่มี buff ดีๆเลยอะผมเลยยังไม่เลือกมันนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยเลือกมัน กันผัดอื่นแล้วกันนะเผื่อมันมา <laughs> แต่ถ้าไม่มานี่ง่อมเลยนะ อ่ะเอาเป็นตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ แต่คลิปนี้ buff เราน้อยมากเลยนะผมแทบจะไม่มี buff เลยอะหา buff ไม่เจอเลยนะครับ ก็เลยพยายาม มาหา buff จากไอตัวคุกไอสมบัตินะฮะเป็นสมบัติชิ้นที่3นะครับ สมบัติอันนี้จะเพิ่ม จะให้ลูกไฟเราหนึ่งอย่างกับ สุ่ม buff epic ให้เรา1ชนิดนะครับผมใครที่ยังไม่รู้นะ ก็สามารถไปหากันได้นะ บอกไว้เผื่อคนที่ไม่รู้นะครับ กับอีกอันนึงเป็นสมบัติสายทำลายนะครับผม โอเค ตัวนี้ไม่มีอะไรเยอะนะผมขอข้ามแล้วกันนะ ผมแค่จะมาลุ้น buff เฉยๆนะ แต่ลุ้นไปก็ buff ไม่ค่อยดีอย่างน้อยได้ลูกไฟมาเพิ่มนิดหน่อยนะ คลิปที่แล้วเราได้ลูกไฟค่อนข้างที่จะดีนะ แต่ตัวละครก็ EP 2ดีหน่อยนะ EP แรกนี่คือ เหงาจัดเลยนะครับผม <laughs> ใครที่ยังไม่ได้ไปดู EP 1 กับ EP 2 ก็สามารถย้อนหลังกลับไปดูได้เลยนะครับผม อันนี้เป็น EP ที่3นะ อ่ะ ไปมาที่7กันนะครับ มารอบนี้แหละอัศวินผมพร้อมละมาได้เลย quest ผมก็ครบแล้วด้วย เอาเป็นเพิ่มขนาดแล้วกัน มาอัศวินมาได้แล้วครับ ผมพร้อมคุณแล้ว แน่แน่อย่ามาเลี่ยมกับผม โอ้ทำลายแล้วพุ่งว่ะ ผมว่าเอามาก่อนไหม ถ้าผมไปลุ้นอัศวินผมไม่แน่ใจว่าอัศวินนะบางครั้งมันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างอะเอานี่สำรองไว้ก่อนละกันนะครับ เพราะว่า buff ผมค่อนข้างที่จะน้อยจริงๆนะ เอา buff แบบเอา buff มาสำรองก่อน ไม้นี้ก็น่าจะไม่ อ่ะช่างมันนะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอา buff มาสำรองก่อนนะ เพราะบางครั้งอัศวินมันก็ใช่ว่ามันจะแบบ ได้พุ่งตลอดนะ อย่างน้อยมันทำลายครบ40อันแล้วมันไม่มาอย่างเงี้ย มันเจ๊งอยู่มันก็เจ๊งได้นะครับ ก็เลยคิดว่า เอานี้เป็นสำรองแล้วกันนะครับ หรือไม่บางครั้งเผื่อเลมอนมาอะไรอย่างงี้ไง หรือว่าแก้วมังกรมาอะไรเงี้ย เพราะว่าผมไม่มีทำลายแล้วออกพุ่ง epic นะครับ ผมก็เลยเอาเป็น buff rare สำรองไปก่อนนะ อ่ะโอเคลูกไฟเราก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับผม จังหวะนี้ก็สวยอยู่แต่เราไม่มีเพิ่มคะแนนหมีนะ ก็อาจจะแบบเหงาๆหน่อยนึงนะฮะตัวนี้ก็ทำลายไม่ค่อยเก่งซะด้วย พึ่งลูกไฟนะครับ พิตาชิโอนี่เหมือนผมคิดว่ามันไม่เคยบัฟมาก่อนนะ ใช่ใช่ ถ้าบัฟมาไม่แน่ใจว่าจะโหดหรือเปล่านะตัวนี้นะครับ แต่ช็อตทำลายกับช็อตพุ่งเราสวยอยู่นะ ได้อยู่นะครับ โอ้ว้าวโอ้โหมัน skill หมีพลาดไปเยอะมากเลยแล้วผมรีมาแล้วไง อ่ะจบกันไปที่ 1,600 แล้วกันด่านเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับผม ด่านนี้ก็น่าจะเงียบเหงานะไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอ้ช็อตนี้สวยอยู่นะ โอเค 2,000 ล้านแล้วนะครับผม ก็หวังว่าแก้วมังกรหรือไม่ก็อัศวินจะมา ผมอยากให้ไออัศวินมาก่อนแก้วมังกรนะฮะ <coughs> แก้วมังกรผมอยากให้มันไปอีกด่านหนึ่งนะฮะ ที่จริงแก้วมังกรด่านนี้ก็โหดอยู่นะ แต่มันจะไม่โหดมากสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เก็บทำลายอีกนิดหน่อยนะ โอเคจบกันไปที่ 2,300 นะ ไม้ที่8ได้อะไรมาเอ่ย อันนี้อธิบายให้ฟังเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวางนะ ทำลายลอกหมีสีชมพูและสลักอะผมว่าคุ้มอยู่นะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเพิ่มคะแนนหมีสีชมพู buff epic ด้วยแล้วตัวนี้มันทำลายแล้วออกหมีเพิ่ม โอเคอย่างน้อยเผื่อมัน boost แต้มให้เราเพิ่มแล้วกันนะ ตัวมันก็เป็นสายทำลายอยู่ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอยู่นะ อ่ะ เลือกมาก่อน ไม่ใช่ว่าพอผม ทิ้งมันไม้6อัศวินแล้วมันมางอนผมไม่ออกเลยสักไม้นี่ยุ่งเลยนะ ขอร้องนะอย่าให้ไปถึงต้องตามตัว EP ที่4เลยนะ ขอให้มันจบที่ EP ที่3นะอัศวิน จริงๆ เองก็เป็นแค่ตัวแรงมาเล่นตัวอะไรขนาดนี้เนี่ย โอเค ตอนนี้คะแนนหมีเราค่อนข้างที่จะเยอะมากนะ โอเค ไม่ใช่คะแนนหมีดิ ทำลายลอกหมีนะ อ่ะ ถือว่าคุ้มอยู่นะในการที่ผมเลือกสลากมานะ โอ้ยช็อตนี้ ลูกไฟมันไม่กระโดดขึ้นบนนะ พลาดไปกองหนึ่งเลย โอเค คุ้มสวยอยู่นะเมื่อกี้ ลูกไฟ โอเค สวยอยู่นะครับ ตึมโอเค สวยสวยสวย ผมพลาดขวดเลือดปะไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ด่านนี้ก็อาจจะเงียบๆหน่อยนะคุณผู้ชมมันไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะ skill อีกรอบนึงผมคิดว่าไม่น่าทันแล้วนะครับผมน่าจะได้แค่นี้แหละนะแต่อย่างน้อยทำระยะทางแล้วกันนะ เนี่ยผมอยากให้อัศวินหรือแก้วมังกรอ่ะเกิดประมาณครึ่งด่านตรงเนี้ยนะครับ มันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะ เดินทางไม่ถึงครึ่งด่านนะฮะ มาหน่อยแก้วมังกร เฮ้ยอัศวินมาว่ะโอเค ถือว่าภารกิจเราทำลุล่วงสำเร็จแล้วนะผมในที่สุดอัศวินก็ <laughs> มาหาเรานะโอ้โหต้องเป็น EP ที่3ก่อนนะครับเนี่ย แต่มันเกิดค่อนข้างที่จะไกลไปหน่อยนึงนะฮะนะผมอยากให้มันอยู่ช่วงระหว่าง ท้ายด่านหรือไม่ก็กลางด่านนะแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็มาให้ผมแล้วนะ ต้องรอดูด่านหน้านะว่าจะทำคะแนนได้เยอะเปล่านะ ตรงนี้ถ้าลูกไฟไม่มานี่ง่อมเลยนะมาอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยอยู่นะครับ ลูกไฟครับโอเค ไม่ใช่ลูกไฟแต่อย่างน้อยเป็นสัตว์เลี้ยงก็ยังดีนะ ฟินมากเลย ขอบคุณนะที่นายมา นายทำดีแล้วต่อไปขอเป็นแก้วมังกรเอาเฮ้ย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 สิ่งกีดขวางผมข้ามเยอะไปคุณผู้ชม โอ้คะแนนหายเยอะมากนะครับตรงนี้ผมบอกเลย โอ้โหเมื่อกี้นี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 2,000 ล้านได้แหละที่มันหายไปช็อตตรงนั้นนะ แต่ไม่เป็นไรอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอที่หนึ่งนะ แหลกเลยนะผม โอ้ยแต่คะแนนมันมาไกลมากจริงนะเห็นไหมผมบอกแล้ว โอ้แต่ตีง่ายคือเราหายไป 2,000 ล้านแล้วกันนะโอ้โหด่านนี้ตรงนี้เงียบเลยนะ นี่ถ้าผมไม่ข้ามด่านนี้นี่ตัวต่อไปที่มาเกิดนี่คือ โอ้โหยิ่งเหงาเลยนะผมคิดว่าไม่น่าถึงอะดูเลือดแล้วนะครับ โอ้ที่หนึ่งก็ไม่น่าแซงด้วย1,000 กว่าล้านเลยเหรอ เสียดายนะฮะ โอ้มันไม่ข้ามจริงๆว่ะคุณผู้ชม 8,000 นะฮะโอ้โหถ้าผมคิดถ้าผมไม่ข้ามกองเมื่อกี้ตรงนั้นผมคิดน่าจะถึง 10,000 ได้เลยนะเฮ้ยนี่คะแนนผมก็เยอะเลยนะทำไมผมยังที่2อยู่วะ แสดงที่1น่าจะโหดนะเนี่ย บัฟแลเหรอ epic อ๋อคุกกี้ epic เลมอนแล้วกันแก้วมังกรไม่มานะเพราะว่าเมื่อกี้เป็นตัวละคร epic นะ เลมอนมาดิ โอ้โหง่อมอีกแล้วคุณผู้ชม ทำไมผมต้องมาตายตรงไม้10ตลอดเลยวะ3คลิปติดแล้วเนี่ยที่ผมมาตายตรงไม้10เนี่ย นี่ต้องเป็นต่อยนะเพิ่มคะแนนทำลายสิ่งกีดขวาง โอ้ผมหมดอารมณ์เล่นเลยอะ แต่ห่างกับที่1ไม่เยอะนะผมคิดว่าที่1เนี่ยถึงอยู่เนี่ยผมต้องมาเกิดไกลอีกอะ โอ้โหงอมจัดเลยนะคุณผู้ชม เฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเกมอะ ทุกอย่างมาเริ่มดีหมดแล้วอะ มาตายเอาไม้10อีกแล้วนะครับ ดีไม่ใช่คุกกี้ตัวแรอื่นอีกนะ โหหมดอารมณ์เล่นอีกแล้วนะครับผม <laughs> อยากจะกดออกอีกแล้วอยากจะไปรีเกมใหม่เลย แต่ไม่เป็นไรนะฮะ ก็อย่างที่บอกช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะคุณผู้ชมชนก็ไม่เป็นไรนะผมหมดอารมณ์เล่นไปแล้วนะครับ <laughs> แต่จังหวะมันสวยอยู่จังหวะตอนทำลายกับ skill นะสวยอยู่ โอ้โห ช่วงนี้ผมอาจจะลงคลิปบ่อยนะคุณผู้ชม อย่าเพิ่งเบื่อผมนะ เพราะว่าบางครั้งผมไม่ได้ลงคลิปผมก็ไม่ได้ลงคลิปเลยนะบางครั้งผมลงคลิปผมก็ลงเรื่อยๆนะ <laughs> โอเค มาลุ้นกันพ่อมดผมจะสักกี่พันล้านเนี่ย โอ้ล่วงอีกไม่เป็นไรนะ โอเคสวยอยู่นิดนึง skill มาหน่อย โอ้โหไม่มาโอเคมาอยู่โนจะไม่มาแล้ว อันดับหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชม มาดูกันว่าพ่อมดผมจะจบที่เท่าไหร่นะ ผมว่า skill รอบนึงไม่น่าทันแล้วนะน่าจะได้แค่นี้แหละนะไม่เป็นไรนะพอใจละ 2,000 ล้านก็ดีแล้วนะครับ ดีกว่าไม่ได้ที่หนึ่งนะคะแนนน้อยหน่อยนึงนะคลิปนี้นะครับผม อย่างที่บอกนะมาตายไม้10เหมือนเดิมนะ buff ก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะเลยนะ ค่อนข้างที่จะน้อยด้วยซ้ำนะ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม